ผู้คนที่ยืนยันว่ากรรชัยเป็นผู้สร้างสรรค์ในวงการนั้น แต่ไม่ใช่คนที่ดูเหมือนจะเป็นผู้มีประสบการณ์ในการพัฒนาตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบความเข้าใจและความคิดเห็นของผู้คนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่งผลให้เกิดการโต้แย้งอย่างมีชัดเจนบางครั้งผู้คนถามว่ากรรชัยกำเนิดพลอย หรืออยากให้พี่หนุ่มพูดถึงประเด็นที่ดาราท่านหนึ่งออกมาโพสต์เอาไปด่าไปว่าในโซเชียล ซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญ เพราะเราควรรู้ว่าใครบางคนอาจมองกรรชัยในฐานะผู้ที่เป็นคนมีความคิดและอารมณ์อย่างแท้จริง แต่หากกลัวว่าเขาทำให้ผู้คนดูอ่อนแอ จึงต้องยอมรับว่า ความผิดพลาดของเขาอาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตนอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ที่จะถูกเปิดเผยให้คนอื่นดูแล และบางครั้งผู้คนอาจตั้งคำถามที่ไม่สามารถตอบได้เรื่องนี้มีลักษณะสำคัญที่จะต้องพบกันที่ส่วนตัว โดยเฉพาะเมื่อเขากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องเผชิญทางกฎหมายเช่นการฟ้องร้องเพื่อปกป้องสิทธิของตนเอง ซึ่งนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องและจำเป็นสำหรับผู้คนที่มีความรู้และพร้อมรับมือ แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในส่วนตัว แต่หากผู้คนสนใจในเรื่องนี้ พวกเขาอาจต้องรู้ว่ากรรชัยมีความคิดและอารมณ์ที่ถูกมองข้ามไว้ซึ่งนี้อาจเป็นเรื่องที่คอยเตือนสติคนที่ไม่เข้าใจว่า ผู้มีความคิดสามารถทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นได้